พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นอีกวันหนึ่งนะครับซึ่งงานเข้า พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทนะครับ ภาพ สวยงามมากๆหลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นไป เอาภาพที่สวยงาม ของพลตำรวจเอกเสรีตอนที่อยู่ใน รัฐบาลครั้งที่แล้วที่เป็นฝ่ายค้านนะครับแต่เป็นประธานกรรมาธิการปปช.ภาพนั้นสวยงามมากการพูดจาปราศัยอะไรแต่ละครั้งการให้สัมภาษณ์แต่ละครั้ง ดูดี นะครับดูเป็นที่พึ่ง ในการที่จะ หาความเป็นธรรม ให้กับประชาชนให้กับประเทศชาติ หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นลง ท่านพรรคเสรีรวมไทยมีสสหนึ่งคนเท่านั้นเอง แต่เป็นหนึ่งคนซึ่ง ได้รับความสำคัญมากๆจากพรรคก้าวไกล มันเป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์เลย ที่พรรคก้าวไกลนั้น เอื้อ อำนวย ดัน ให้ความสำคัญ ยกย่องเชิดชู จะแต่งตั้งให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีเลยนะ ทั้งที่มีสสคนเดียว อย่าว่าแต่รองนายกเลยแค่ประธานกรรมาธิการยังไม่มีสิทธิ์ได้เป็นเลย อย่างเก่งก็เป็นแค่กรรมาธิการธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองมีสสคนเดียวมันไม่ได้มีผลอะไรเลย กับ รัฐบาลเอางั้นดีกว่า หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีออกมาพูดให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านก่อน ที่จะโดนพรรคเพื่อไทยถีบ ก็คงจะเป็นการคุยกันภายใน ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคเสรีรวมไทย ให้พลเอกตำรวจเอกเสรีโยนหินถามทางไปก่อน ตอนนั้นก็สร้างความไม่พอใจ กับ ด้อมส้ม นะไม่พอใจ แต่พรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรคหรือใครก็ตามก็ไม่ได้พูดถึงพลตำรวจเสรีก็เฉยๆ ไม่ว่ากัน แล้วก็มาถึง พรรคเพื่อไทยถีบพรรคก้าวไกลไปแล้ว คราวนี้พลตำรวจเอกเสรีก็เล่นใหญ่งานใหญ่ ด่าด้อมส้ม ด่าแบบเสียหาย จน กลุ่มทะลุวัง กลุ่มราษฎรเขาก็บอกว่าเขา จะไม่ไว้หน้าแล้วเขาจะไม่ให้ พร่ำแล้วถ้าเจอเมื่อไหร่เขาจะเอาขี้ละเลงหน้าละ โอ้โห เด็กรุ่นหลานนะไม่ใช่รุ่นลูกนะ รุ่นหลานพูดจาอย่างนี้ เด็กมันไม่กลัวนะ แล้วมันจะไม่จำเป็นต้องกลัวด้วยเพราะเด็กไอ้พวกนี้นะ มันเป็นเด็กที่คุกตารางมันยังไม่กลัวเลย แล้วมันจะไปกลัวอะไรพลตำรวจเสรีซึ่งมีสสหนึ่งเสียง นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ออกมาพูดอีกเป็นระยะระยะคือแบบไม่กลัวแหละกูไม่สนใจทัวร์จะลงไม่ลงกูเจ๋งอ่ะ ก็พูดเรื่องหยกอีกว่าหยกเนี่ย ถ้าเกิดเป็นลูกตัวเองตัวเองจะฆ่าทิ้ง นั่นแหละครับประโยคนี้ เป็นเรื่องเลย พูดมาทั้งหมดหลายคนเขาก็เฉยๆเขาก็ให้อภัยเขาก็ไม่ได้ตอบปากต่อคำแต่พูดมาอย่างนี้คนนอกครับ คนนอก ลงมาเล่นเอง คนนอกคนนี้คือใครครับคือคุณนิชา ณ นคร ซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษก ก็ทำหนังสือยื่นถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร อาจารย์วันนอร์ ให้ตรวจสอบจริยธรรมของสสหน่อยพลตำรวจเสรีพิศุทธ์ คุณนิชา ณ นครนี่แม่งโคตรเก่ง ผมว่าแม่งเจ๋งเว้ยต้องคนอย่างนี้เว้ย หมอพรทิพย์ต้องเอาเป็นตัวอย่างเอาเป็นแบบอย่างนะเว้ยเขากล้านะเว้ยหมอพรทิพย์กล้าหรือเปล่า ที่จะพูดจาถึง พลตำรวจเอกเสรีแบบนี้ ถ้าทั้งหมอพรทิพย์ก็เห็นว่ารณรงค์เรื่องสตรีเรื่องอะไรอยู่แล้วปล่อยให้น้องหยกโดนด่าหรือว่าเห็นด้วยกับพลตำรวจเสรีก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวหมอพรทิพย์ก็ไปแขวะซะอย่างนั้นแหละ <laughs> และใน หนังสือ นะส่วนหนึ่งนะ ที่ยื่นต่อประธานสภาว่า ต่อให้คนพูด ในถ้อยคำดังกล่าวก็คือหยกกับฆ่าอะไร เป็นผู้ใหญ่ในสาธารณะในก็ถือว่าเถื่อนถ้อย เกินที่จะรับได้ยิ่งคนพูดเป็นอดีต รักษาการผบ.ตร.แสดงว่าคุณนิชาไม่รู้ไม่ได้อดีตนะครับไม่ได้อดีตรักษาการนะครับเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ ยิ่งนำไปสู่ความหดหู่ใจของประชาชน แต่คนพูดที่ดำรงสถานะสส คือการย่ำยีกดขี่ดูหมิ่นดูแคลนประชาชนอย่างไม่อาจให้อภัยได้ แต่คงไม่ตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเพราะมันน่ารังเกียจไร้อารยะ จึงยื่นหนังสือ ถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สอบจริยธรรมพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ โอ้โหนี่เนื้อเนื้อเลยนะ เนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะ แล้วก็มี ทัวร์ลงมากมายไม่ว่าจะเป็น หมู่โอมซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยสสนะเป็นผู้ช่วยสสเป็นผู้ช่วยรองหัวหน้าพรรค นะก็มาประกาศลาออกจากเสรี รวมไทยก็พูดดีขอบคุณเสรีพลตำรวจเอกเสรีเป็นคนดีนู่นนี่นั่นนั่นพูดดีมากให้โอกาสให้อะไร แต่กระทรวงก็ลาออกจากการเป็นสสเพราะว่าพรรคเสรีรวมไทยเปลี่ยนไปจากเดิม ที่พูด แล้วก็ยังมีข่าวเก่าโอ้โหเมื่อ ปีก่อนนู่นนะมั้งไม่ได้ปีก่อน หลายเดือนแล้ว ก็เรื่องที่สสธนกรอ่ะ ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อเสรีรวมไทย ก็โดน พรรครวมเสรีรวมไทยแจ้งจับ ฐานยักยอกเงิน1,400,000 บาทปรากฏว่าตำรวจก็ไม่ฟ้องอัยการก็ไม่ฟ้อง แล้วก็เงินกู้1 ล้านสสธนกรก็บอกว่าไม่ได้กู้เป็นค่าใช้จ่ายในพรรค ก็ตอนนี้ก็จะออกมาแจ้งความจับ พลตำรวจเสรีแล้ว นะ ที่เล่นงานเขา แล้วก็มีหลายหลายคนศิระเจนจาคะ ก็มาโพสต์ ว่าเสียแก่เสียวีรบุตรเลยแล้วก็รุมกันทำเยอะแยะมากมาย คือน่าเสียดายนะครับ คนที่ทำงาน เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นสสเป็นประธานปปช. คือดูดีมาตลอดเลย จะมาจบชีวิตด้วยคำพูดของตัวเอง ก็ไม่รู้ว่า ผีหาซาตานหรือเทวดาตนไหน มาดลจิตดลใจให้พูดแบบนี้ แล้วคนแบบนี้นะครับ ที่พรรคเพื่อไทย จะเชิญ ไปร่วมรัฐบาลจะให้เป็นรัฐมนตรี แต่จริงก็ดีสำหรับพรรคเพื่อไทยนะ ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊ง หรือคุณชัยธวัฒน์ใครก็ตามนะแต่โอกาสเป็นมันก็น้อยนิดนะแต่ถ้าได้เป็นนะ แล้วก็ได้คนพวกนี้ไปเป็นรัฐมนตรีนะผมว่าก็พรรคฝ่ายค้านก็หนาวนะครับ มีพลตำรวจเสรีพิศุทธ์เป็นรัฐมนตรีมีคุณคำผกาเป็นรัฐมนตรี นะ แล้วก็มีชื่ออะไรคิงหรืออะไร คิง หรือเคสามถุยอ่ะเป็นรัฐมนตรีอ่ะโอ้ผมว่าสุดยอดเลยจริง จริง สุดยอด ครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมก็น่าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ผมยังย้ำอยู่เสมอว่าเวลาเปลี่ยนอุดมการณ์เปลี่ยน จิตใจคนมันเปลี่ยนได้ ตลอดเวลาอาจจะเปลี่ยนไปทางดีหรือเปลี่ยนไปทางเลว ก็ได้ก็ไม่ว่ากัน ครับ ยังไงก็มาซื้อกระถางผมหน่อยอันนี้เป็นกระถางของชาวบ้านทำนะครับสินค้าของผมทุกตัวนะเป็นของบ้านๆคืออุดหนุนผมสนับสนุนผมแล้วก็สนับสนุนคนบ้านๆด้วยอันนี้เป็นคนที่พายชุมพลนะครับ เป็นคนทำ ใบละ190 บาท อันนี้เป็นถ้วยกาแฟเอามาบิ้วเอามา ปรับเปลี่ยนเป็นกระถางต้นไม้เป็นกระถางต้นแขนสวยงามมากเลยจริงๆ3 ใบครับ490 พระพุทธชินราชรุ่น666 ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชา ติดต่อกับผมโดยตรงใกล้หมดแล้วนะ ติดต่อผม3ช่องทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย LINE แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ ID LINE เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน สนับสนุนผมสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนล สนับสนุนไปสู้คดีศาลอาญาธนในวันที่8 สิงหาคมโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์เลขบัญชีจะขึ้นหน้าจอเช่นกัน วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบถ้ายังไม่เข้าไปดูใน YouTube ก็เข้าไปดูด้วยครับกริชโพสต์ชาแนลไปดูแล้วกดติดตามด้วยนะกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พาคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน